ฉันฝากอุ้มลูกหน่อยค่ะ
เอ้า เฮ้ย
มึงขโมยลูกฉันมา ส่งลูกมาให้ฉันเลยนะ
ผมจะส่งเด็กให้พวกคุณได้ไง ในเมื่อพวกคุณขโมยเด็กคนนี้มา
เด็กคนนี้เป็นลูกของฉัน
อะไรนะครับ ถึงแล้วครับ
ฉันฝากอุ้มลูกหน่อยค่ะ
เอ้า เฮ้ย คุณจะไปไหน ลูกคุณอยู่นี่ เฮ้ย
พาเด็กไปที่นี่ แล้วฉันจะอธิบายให้ฟัง
เอาไงดีวะเนี่ย
เฮ้ย
เอาไงดีนาย นางคนใช้มันพาลูกนายหนีไปไหนก็ไม่รู้
แกก็ไปตามหาให้เจอนะ ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้มันเอาลูกฉันไปหรอก แกไปทางนู้นเลย ฉันจะไปทางนี้เอง ไป
ใช่ทางนี้หรือเปล่าวะ ซอยก็เปี่ยว คนก็ไม่มี
ส่งลูกมาให้ฉัน
คุณเป็นใครครับ
อย่าเพิ่งถามตอนนี้ ส่งลูกมาให้ฉันแล้วก็เอาเงิน1 ล้านนั้นไป
แล้วผมจะรู้ได้ไงครับว่าเด็กอยู่กับคุณแล้วจะปลอดภัย
เฮ้ยเอาลูกฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะเว้ย
โอ้ยรีบขึ้นรถสิ
แต่ว่า
ไม่มีเวลาแล้วเร็วๆ
โถ่ย
เฮ้ยรอก่อน เฮ้ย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 รอก่อนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้อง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 หยุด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  เดี๋ยวน้องช่วยพาพี่ขับรถตามคันนั้นไปหน่อยดิ พี่ให้1,000เลยเร็วๆ
ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ อ้าวทำไมผู้ชายคนนี้ตามเรามาด้วยล่ะคะ
อย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้ รีบหนีเถอะ
งั้นตามฉันมาค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่นี่เป็นที่สาธารณะ น่าจะปลอดภัยแล้ว คุณคะ ส่งเด็กมาให้เราค่ะ
ไม่ครับ ผมจะแน่ใจได้ไง ว่าถ้าเด็กอยู่กับพวกคุณแล้วจะปลอดภัย
นี่นาย มันไม่ใช่เวลาที่นายจะมาสงสัยพวกเรานะ
แต่ผมมีสิทธิ์สงสัย พวกคุณดึงผมมาเกี่ยวด้วย คุณเอาเด็กมาฝากไว้กับผม และจะให้ผมเอาเด็กมาให้ใครก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วผมจะไว้ใจพวกคุณได้ไง ถ้าเกิดพวกคุณขโมยเด็กมา ผมไม่ซวยไปด้วยเหรอ
เปล่านะ เราไม่ได้ขโมยเด็กมา
จะไม่ได้ขโมยมาได้ไง เมื่อกี้ผู้ชายคนนั้นเรียกเด็กคนนี้ว่าลูก แถมเขายังมาตามมาลูกคืนด้วย
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คุณฟังพวกเราก่อน เด็กคนนี้
เอาลูกฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย สวยแล้ว
นี่นาย เอาลูกฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกนายให้หมดเลย
เอ้ย อย่านะครับ ผมไม่ได้ขโมยลูกคุณมานะ ผู้หญิงคนนี้นะหากเอาเด็กมาฝากไว้ที่ผม ผมไม่รู้เรื่องนะครับ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เป็นคนใช้บ้านฉัน มันขโมยลูกฉันมา ส่งลูกมาให้ฉันเลยนะ
ครับ
อย่านะ
อย่านะ อย่าส่งเด็กให้เขานะ ส่งเด็กให้เราเถอะนะ
ผมจะส่งเด็กให้พวกคุณได้ไง ในเมื่อพวกคุณขโมยเด็กคนนี้มา
เด็กคนนี้เป็นลูกของฉัน
อะไรนะครับ
อย่าไปฟังเธอนะครับ
ฉันเป็นแม่ของเด็กค่ะ
แล้วพวกคุณจะพาลูกหนีมาทำไมครับ
ก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้จะพรากลูกไปจากฉันไงคะ
ไม่จริงนะครับ อย่าไปเชื่อเธอ
จริงค่ะ เขาไม่ได้รักลูกจริงๆ เขาแค่อยากได้ลูกไปเป็นเครื่องมือ เพื่อต่อรองเรื่องมรดกก็แค่นั้นน่ะ อะไรอะคะ
ฉันให้เธอ10 ล้านแลกกับเด็กคนเนี้ย
หมายความว่ายังไงคะ
ฉันเนี่ยต้องการตัวทายาทไปยืนยันกับทางพ่อแม่ฉัน เพื่อที่พ่อแม่ฉันเนี่ยจะได้ยกมรดกให้กับฉัน
นี่ แล้วฉันล่ะคะ
ฉันให้เธอไปด้วยไม่ได้หรอกนะ พ่อแม่ฉันน่ะไม่มีทางยอมรับลูกสะใภ้ที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างเธอเด็ดขาด
หมายความว่า คุณจะเอาไปแต่ลูก คุณจะพากลูกไปจากฉันเหรอคะ
มันก็ฟังดูโหดร้ายนะ ฉันเลยต้องยื่นข้อเสนอเป็นเงิน10 ล้านให้เธอ เพื่อเป็นของขวัญแล้วก็ปลอบใจเธอ
งั้นฉันขอเวลาทำใจหน่อยนะคะ
ก็ได้ ฉันจะให้เวลาเธออยู่กับลูกเป็นครั้งสุดท้าย เดี๋ยวเธอจะหาว่าฉันใจร้าย
เธอรีบพาลูกฉันหนีไปนะ
แล้วคุณบิวล่ะคะ
เดี๋ยวฉันจะหาจังหวะตามไป ถ้าฉันไปตอนเนี้ยมันต้องรู้แน่ๆว่าฉันกำลังพาลูกหนี เธอเอาเงินนี่ไปนะ เผื่อว่าต้องใช้ แล้วก็ไปเจอกันที่นี่ แล้วเดี๋ยวฉันจะรีบตามไป
แล้วถ้าเกิดแผนเราไม่สำเร็จ เกิดผู้นั้นจับได้และตามตัวฉันไปล่ะคะ
นุ้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ เธอต้องพาตัวเด็กคนนี้ไปส่งที่จุดนัดพบให้ได้ จะวิธีไหนก็ได้ ฉันเชื่อใจเธอนะ ฉันฝากลูกฉันด้วย รีบไปเร็ว
ค่ะ คุณบิว
แบบนี้นี่เองอะ ทีนี้ผมเข้าใจแล้วครับ ว่าทำไมคุณถึงพาลูกหนี
ขอบคุณนะคะ
นี่แกเอาลูกฉันให้พวกมันได้ยังไงอะ
เด็กควรได้อยู่กับแม่ที่รักเขา ไม่ใช่อยู่กับพ่อ ที่หวังแต่ผลประโยชน์จากลูก
ได้ งั้นฉันจะแจ้งความจับพวกแกให้หมดเลยโทษฐานลักพาตัวลูกฉันอะ
ก็เอาสิ เรื่องขึ้นศาลนะยังไงฉันก็ชนะ คุณอย่าลืมนะว่าเราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันอะ เพราะฉะนั้นสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกอะก็เป็นของฉันที่เป็นแม่เด็กแต่เพียงผู้เดียว
นี่เธอ
ถ้าคุณรักลูกสักนิดอะฉันก็คงไม่ทำแบบนี้หรอก แต่เนี่ย คุณห่วงแต่ตัวเองสนใจแต่เรื่องสมบัติเห็นแก่ตัวคนอย่างคุณอะไม่สมควรที่จะเป็นพ่อคนหรอก
หลบไปนะเว้ย
ไม่หลบ ถ้าอยากให้ผมหลบนะ เราคงต้องดวลหมัดกับสตั้ง คุณครับ นี่เงินคุณครับ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันอะ แต่ว่าเงิน1 ล้านเนี่ยฉันให้คุณค่ะ แทนคำขอบคุณสำหรับวันนี้
เฮ้ย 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 โอ้ย